สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ channel การดูดวง Bowe64 Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงก่อนใครล่วงหน้านะคะ ดวงหรือปาฏิหาริย์ใดเรื่องราวดีๆใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมนะคะ เดี๋ยวใช้เด็กนี้ให้นะคะ พระพิฆเนศตรงนี้ดีกว่า สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เรามาดูว่า อะไรรอคอยคุณอยู่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ พฤหัสบดีนะคะ ว้าว8เหรียญนะคะ โอ้โห8คทา Tower 4ดาบ Page of Wands <laughs> The Moon เป็นอะไรเนาะเนี่ย ชาววันพฤหัสทุกคนนะคะ บางคนอาจจะ จบบางสิ่งบางอย่างมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ มีเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเนาะตอนนี้ช่วงที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ หรือเรื่องที่ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้น นะ แต่มันก็จะมีคล้ายๆแบบเฮ้ยพอมีเรื่องไม่ดีผ่านไปเรื่องดีจะเข้ามาอย่างเงี้ยของคุณนะในเดือนนี้นะคะ เครียดมากนะคะ มีความเครียดทุกข์ใจนอนไม่หลับบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ มีปัญหาเกี่ยวกับการนอน นะคะ บางคนก็แบบเพิ่งผ่าตัดมาก็มีอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็แบบเครียดโรคแบบโรคเหงาโรคเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคล้ายๆโรคซึมเศร้าเลยเนาะ คิดมากนะคะ คล้ายๆแบบเหมือนจะจิตตกยังไงก็ไม่รู้ มีความกังวลบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอเสริมหน่อย ขอเสริม3ใบนะคะ Hermit ขึ้นมา แต่ไพ่เดอะกันนชาก็มานะคะ ถือว่าเป็นพรที่ดีมากให้เพื่อนๆนะคะ โอ้หนึ่งถ้วยมาค่ะ เดือนนี้คุณไปเกี่ยวข้องกับอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็คละกันไปนะคะ ส่วนใหญ่ในเดือนนี้ คุณกำลังแบบไปเกี่ยวข้องกับ งาน ความคิดการแก้ไขปัญหา แต่สิ่งที่สำคัญของคุณคือการพัฒนาตัวเองนะคะ เหมือนคุณกำลังพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ บางท่านก็อาจจะไปศึกษาหาความรู้ ไปเข้าคอร์สนะคะ ไปเรียนเสริม หรือว่ากำลัง ไปอบรมอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือมันเป็นคุณมาถูกทางกับความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะ ในเดือนนี้แล้วคุณจะรู้อย่างเงี้ย แล้วอาจจะมีการแบบพัฒนาไปอย่างแบบเร็วมากรวดเร็วมากบางสิ่งบางอย่าง ในเดือนนี้อาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะคะทำให้คุณแบบแทบจะตามไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ เปิดอันนี้ก่อน ขอดู Heart Oracle ก่อนนะ อ่ะ Balance นะคะ Blossom พลังงานดี อุ้ยความรัก ความรักก็ดีนะ สายโสดก็แบบมีเกณฑ์จะได้เจอความรักแบบ ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ขอเปิดไพ่ความรัก ขอเปิดไพ่ครบ ทุกอย่างเลยแล้วกันเนาะ ค่อยพูดทีเดียว นะ Unrequited Love นะ Eros Broken Inside อันรู้แล้วบางคนก็อาจจะ เลิกลากับใครมาปุบปับฉับพลัน ความรักพังทลาย นะคะ อยู่ในช่วงของการแบบ เศร้า แซดยัง move on ไม่ได้กับความรู้สึก หรือว่า อารมณ์ของตัวเอง เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นน่ะ นะ เราดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่ออะไรถึงคุณนะ อ่ะ Blooming ขึ้นมาค่ะ อุ้ยสวยจังเลย คนนี้สวยมาก ผมขาวเหมือนวันเมื่อกี้เลยแต่คนละคนเนาะ อีรา Blooming ถือตะเกียงด้วย คล้ายๆ Hermit เลยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อนๆชาววันพฤหัสทุกคนนะคะ คุณกำลังจะพัฒนาตัวเองบางคนอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับ อะไรที่มันก้าวหน้ามากขึ้นอย่างเงี้ย อย่างเช่นเงินเดือนขึ้น ตำแหน่งขึ้นนะคะ หรือมีการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ แต่อาจจะมีบางอย่างที่ เฮ้ย มันมีทั้งแบบว่าคล้ายๆไม่หมอโบจะไม่บอกว่าทุกขลาภ มันจะมีเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดี อีกสิ่งหนึ่งอาจจะไม่ดีสำหรับคุณ เพราะว่า มันปุบปับฉับพลันเรารับไม่ได้กับความรู้สึกที่มัน รวดเร็วขนาดนี้อย่างเงี้ย มันทำให้คุณเครียดนะคะ พอสมควรนะ เนาะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่การงานก่อน หน้าที่การงานเป็นยังไงบ้างคะ เอาสำหรับคนที่ว่างงาน คนที่ว่างงานมีโอกาสไหมที่จะได้งานในเดือนตุลาคม มีค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้งานมากๆนะคะ งานมาแล้ว งานมาแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ในเดือนนี้ตั้งใจหานะคะ คนที่ทำงานประจำเป็นยังไงบ้าง คนที่ทำงานประจำมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีข่าวดีเกิดขึ้น ในงานของคุณนะคะ แต่บางทีคุณอาจจะได้รับมอบหมาย หรือว่าได้เลื่อนตำแหน่ง หรือว่าย้ายไปอยู่ที่นึงแต่คุณไม่ชอบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่มีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวล่ะ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่านายตัวเองเป็นยังไงบ้าง เลิศมากร่ำรวยค่ะ ร่ำรวยนะคะ เงินเข้าเงินหลั่งไหลมา มีโอกาสได้ทรัพย์ หรือว่าได้เงินก้อนนะคะ ที่ทำธุรกิจส่วนตัวการเงินจะดีมากๆ ในเดือนตุลาคม คุณอาจจะมีแบบความก้าวหน้าทางด้านการงานนะคะ ทางด้านเงิน การแก้ไขปัญหา แต่มันจะมีความเครียดโดยเฉพาะในเรื่องบางท่านนะคะ มัน broken inside ความรู้สึกของเรามันแบบพังทลาย คุณสูญเสียอะไรมาปุบปับฉับพลัน หรือมันเพิ่งเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณยังทำใจไม่ได้กำลัง คืออยู่ในช่วงของการเยียวยาก็ได้นะ ถ้าเป็นความรักก็อาจจะเป็นความรักที่มันไม่สมหวังอะค่ะ ขึ้นมาตรงๆเลย เป็นความรักที่ไม่สมหวังแล้วอกหักอยู่ก็ได้เนี่ยตอนนี้เลยนะคะ มาดูสำหรับการเงินก่อนดีกว่า การเงินเป็นยังไงบ้าง ไพ่ไม่ได้สอกมาในเรื่องของการเงินเยอะนะคะ คุณไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินบางคน อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่น การเงินระวังนัดไว้ก็ไม่มา ระวังอย่าให้ใครยืมเงินนะคะ จะถูกหลอกได้ในเรื่องของการเงินภาระก็เยอะ พยายามที่จะรัดเข็มขัดอย่าหาอะไรมาเพิ่มนะคะ อย่างเช่น หนี้ก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่มีโอกาสมีโชคลาภอยู่นะ มีโชคลาภเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงินอยู่ แต่ต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกหรือการถูกทำอะไรลับหลัง หรือว่าเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาการเงินไปแล้วนะคะ สุขภาพระวังความเครียดการนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ อาการบวมซีด อะไร อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ส่วนในเรื่องของ การเรียนราบรื่นดีมากๆนะคะ แต่อาจจะมีความทุกข์หรือว่าความไม่สบายใจความกังวลใจเกิดขึ้น นะคะ คือมันอาจจะมีความวุ่นวายอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่ถือว่าการเรียนถือว่าดีมากๆ สิ่งที่ต้องทำทุกคนเลยนะคะสำหรับชาววันพฤหัสในเดือนนี้ก็คือการสร้างพลังความ balance ภายในของตัวเองให้ได้นะคะ อาจจะนั่งสมาธิหรืออาจจะทำใจแล้วพยายามที่จะอยู่ให้ได้กับจุดจุดหนึ่งใช้เหตุและผลนะคะ ทุกคนเจอเรื่องอย่างนี้หมดนะคะ แต่คุณสามารถที่จะแบบว่า มองหาสิ่งที่มันเป็นมองหาพื้นที่ที่มันสุขสงบสำหรับตัวเองได้นะคะ เงยหน้าขึ้นมาจากความล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ต่อมามาดูความรัก พลังงานของชาวพฤหัสนะคะ มีการอกหักเกิดขึ้นเยอะ สายโสดก่อนแล้วกัน สายโสดเป็นยังไงบ้าง สายโสดอาจจะได้พบรักจากการเดินทาง หรือคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเขาคนนี้จะเป็นชาวท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้ เจอกันแบบไม่คาดฝันนะคะ เจอกันแบบบริเวณที่พื้นที่ที่ใกล้น้ำก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ล่ะ เป็นไงบ้าง คนที่มีคู่นะคะ จะมีคอมมิตเมนต์กันเกิดขึ้น ได้พูดจา ได้พูดคุย ได้ตกลงอะไรกันบางอย่างนะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างเกิดขึ้นก็ได้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็ถือว่าดีนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาการให้อภัยนะคะหรือว่าพยายาม healing ตัวเองในช่วงเวลานี้หลังจากที่คุณได้ รู้ความจริงอะไรบางอย่างหรือว่าหลังจากที่คุณได้แบบเจ็บปวดโบเคนอกหักมาอย่างเงี้ย เนาะ ทีนี้เรามาดูว่าแปดเหรียญคุณกำลังแบบพัฒนาตัวเองอยู่จริงคุณกำลังพัฒนาตัวเองอยู่หลายท่านกำลังศึกษาหาความรู้กำลังที่จะแบบ ซุ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ชีวิตของตัวเองมันดีขึ้นกว่านี้ถือว่าดีมากๆนะคะ เพราะว่าความที่มันเป็นอนาคตของคุณสิ่งที่คุณเลือกคุณตัดสินใจมันถูกต้องมันชัดเจนแล้วในเดือนนี้ The Moon มาบอกว่าบางท่านก็อาจจะดิวอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์กับ ชาวธาตุไฟอะนะคะที่คุณมีประเด็นอยู่ก็ได้แต่บางคนก็คิดไม่ออกในเรื่องของความครีเอทีฟไอเดียจินตนาการพยายามที่จะแบบว่า balance อารมณ์ของตัวเองนะคะถ้าคุณคิดเยอะคิดมากเกินไปความคิดจินตนาการของคุณในเรื่องงานมันไม่ค่อยผุดสักเท่าไหร่ นะคะบางท่านมีโอกาสเดินทางนะคะในเดือนนี้นะคะสำหรับชาววันพฤหัส ความวุ่นวายนี้นะคะมา2ใบอาจจะกดดันน่าดูในเรื่องของสิ่งเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกหรือว่าบริวารนะคะบุตรบริวารอย่างนี้นะ เอาละค่ะคุณกำลังจะได้ข่าวสิ่งที่คุณเครียดอยู่คุณกำลังจะได้ข่าวซึ่งเป็นข่าวดีหรือความช่วยเหลือก็ได้ นะคะ Page of Cup มาบอกว่า น่าจะมี something นะคะ something Page of Cup มันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่อย่าระวังความมักโลภความโลภมากอย่างเช่นคุณอาจจะมีโชคเข้ามาแต่ว่านั่นมากไปมันก็อาจจะเป็นทุกขลาภได้นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ อ่ะบางคนมีโอกาสที่จะแบบว่าต่อเติมนะคะต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านหรือบางคนอาจจะมีแบบการใช้เงินเกี่ยวกับแบบคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่า งานอะไรบางอย่างที่เป็นงานดีๆแต่มันมีทั้งไพ่พระไพ่มารเกิดขึ้นนะคะหมอโบแนะนำว่า คนในครอบครัวควรที่จะแบบว่าทำบุญร่วมกันอ่ะ ให้คนในครอบครัวทำบุญบ้างหรือตัวคุณเองทำบุญบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่ออะไรถึงคุณเดี๋ยววันที่ดีที่สุดของคุณนะคะในเดือนตุลาคมนะคะก็มีวันเสาร์นะคะ มีวันเสาร์มีวันพฤหัสบดีนะคะวันที่ดีที่สุดวันมงคลของคุณด้วยนะคะตัวเลขนะคะตัวเลขมงคลหรือตัวเลขที่แบบดี ของคุณในเดือน เดี๋ยวนะในเดือนตุลาคมนะคะก็จะมี เดี๋ยวนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะมีเลข2นะคะ บางคนก็จะเห็นเลข222บ่อยหรือว่าเลขคู่บ่อยนะคะ มีเลข2แล้วก็เลข1นะคะในเดือนนี้เลข2เลข1แล้วก็ เลขแค่เลข2กับเลข1อะค่ะ เอาล่ะแต่ไม่ต้องเสี่ยงเยอะอะไรนะคะก็ทำสมาธิด้วยนะคะของคุณเนี่ยต้องทำสมาธิด้วยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณแบบอยากให้คุณทำสมาธิสวดมนต์ไหว้พระบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเคมดาวลงแล้วก็ในเรื่องของการสร้างความ balance นะคะ boost พลังงานของตัวเองอีกครั้งหนึ่งทีนี้มาดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณในเดือนนี้นะคะเทพธิดาประจำตัวของคุณกำลังสื่ออะไรถึงคุณนะคะหรือข้อความอะไรที่ท่านกำลังส่งให้คุณนะ ในเดือนนี้ของคุณนะคะ อันนี้คือเทพธิดานะคะแห่งยมโลกนะคะถึงเวลาของคุณที่จะเปล่งประกายแล้วก็คุณจะกลายเป็น เขาเรียกว่า คุณจะกลายเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองนะคะในเดือนนี้แล้วคุณก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากเทพธิดา แห่งยมโลกและก็ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณกำลังจะถูกจดจำนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับจิตวิญญาณที่แบบสวยงามที่คุณกำลังเบ่งบานนั่นเองนะคะแสดงว่า พลังงานนี้นะคะคุณน่าจะกำลังแบบ อย่างที่หมอโบบอกคุณกำลังจะพัฒนาตัวเองอยู่คุณจะเจอหนทางที่ทำให้คุณแบบ เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองได้นะคะในเดือนนี้แล้วคุณยังได้รับการส่งเสริมพลังงานนะคะจากท่านยมหรือว่าเทพ <laughs> ถ้าบ้านเราก็จะเป็นท่านยมหรือเทพธิดาแห่งยมโลกนั่นเองในเรื่องของความรุ่งเรืองของชีวิตนะคะ แล้วมาดู อีก3ใบนะคะ ความรุ่งเรือง การพัฒนาคุณกำลังจะแสดงศักยภาพของตัวเองนะคะแบบปาฏิหาริย์นิดนึงนะคะ การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลของคุณกำลังเกิดขึ้นนะคะ personal transformation แล้วก็ priority เรียงลำดับความสำคัญกับสิ่งที่ทำนะคะมันจะทำให้คุณแบบว่าประสบความสำเร็จได้อย่างไวมากการเปลี่ยนแปลงของคุณต้องบอกเลยว่าทุกอย่างมันจะออกมาดี positive outlook ดังนั้นสิ่งที่คุณเครียดอยู่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลได้แล้วนะคะทุกอย่างจะออกมาดีเองนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณนะคะแล้วคุณยังได้รับการส่งเสริมสนับสนุนในด้านของความรุ่งเรืองด้วยนะ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณความเจริญรุ่งเรือง พลังงานอันสร้างสรรค์ ขอบคุณ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งชีวิตนำพาฉันให้ไปสู่ การเปลี่ยนแปลงที่ดี ผลลัพธ์ที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะขอให้เพื่อนๆชาววันพฤหัสทุกคนจงโชคดีนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะเลิฟๆค่ะ